GOLFMINITV มีสิทธิพิเศษมานำเสนอ เพียง 20 บาทต่อเดือนตกวันละไม่ถึง 1 บาท ก็สามารถได้ลิงก์โหลดแบบไม่ต้องยุ่งยาก และลิงก์โหลดก่อนใคร มี Open Chat ที่สามารถขอเกมและพูดคุยปัญหาเรื่องเกมได้ทุกเมื่อ สนใจสมัครได้ที่ Facebook ใต้คอมเมนต์ได้เลย ไว้มาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ใน YouTube ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วก็ดูคลิปให้จบกันด้วยนะครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINI X2 นะครับ วันนี้จะมาสอนโหลดนะครับผมเป็นเกมmanoknapula เวอร์ชัน 8.0 นะครับ ในช่องของ GOLFMINITV นะครับ เห็นแบบมีดราม่ากันอะไรอย่างเงี้ย แต่ดราม่าก็มีไม่กี่คนนะ ส่วนมากก็จะโหลดได้กันหมดนะครับ ดูจากคอมเมนต์นะครับผมนะ ก็ส่วนมากก็จะโหลดได้กันหมดเนี้ย มีแต่เด็กแบบว่าเด็กที่มันโหลดไม่เป็นนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะทักมาให้สอนโหลดก็แบบว่า โอ้โห ถามแบบเยอะมากเลยเนี่ยครับสำหรับคนไม่เป็นเดี๋ยวพี่จะสอนแบบละเอียดเลย จะได้แบบไม่ต้องมาทักถามอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวไปดูเลยครับ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อเลยนะ นี่ครับ เป็นตัวเกม เป็นช่องของ GOLFMINITV นะ โอเค อย่างแรกที่น้องต้องทำนะครับผม ก็คือการอ่านคอมเมนต์ก่อนครับ อ่านคอมเมนต์ ไม่ต้องอ่านพวกนี้นะ ไปดูตรงนี้เนี่ยครับผม ตรงที่ปักหมุดอ่ะ ตรงที่ปักหมุดแล้วกดอ่านเพิ่มเติมนะครับน้อง นี่นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ลิงก์โหลดโปรmanoknapula 8.0 ผมลืมบอกไปว่าตัวนี้เป็นโปรเกมคลิปที่มันเป็น MENU MOD นะครับผม โอเค เรากดไปเลย MENU MOD ก็คือมีพวกผงวิเศษอย่างนี้ด้วยนะครับผม โอเค กดไปที่manoknapula นะครับ ตรงลิงก์นี้ไอ้ซับ4 unlock เนี่ยครับ เรียบร้อย กดเข้าไปใช่ไหม กดเข้าไปเสร็จใช่ไหมครับ มันจะมี 3 อันใช่ไหม เรากด on subscribe on YouTube ไปก่อนอันแรกข้างบน อันแรกข้างบนนะครับ นี่ครับ กดติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็เขาเรียกว่าอะไร กดกลับเนี่ย กดย้อนกลับเนี่ย เฮ้ย อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้กดย้อนกลับนะ กลับไปที่โคมครับผม นี่เห็นไหม ไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นสีดำละ เห็นไหม โอเค พอเป็นสีดำใช่ไหม แล้วก็กด like and subscribe on YouTube อันที่2ครับผม สีแดงเหมือนกัน แบบพี่สอนแบบโคตรละเอียดเลยนะ โคตรละเอียด แล้วก็หาว่าพี่แบบ เฮ้ย พี่แบบ ไอ้หลอกให้กดติดตามแล้วไม่ใส่ลิงก์มา มันไม่ใช่เลยน้องนะครับผม ก็คือน้องทำไม่เป็นแล้วมาโทษพี่ได้ไง นี่ครับ ดูคอมเมนต์ก็แบบว่า โอ้โห มีแต่หัวใจ มีแต่หัวใจ ถ้าแบบช่องพี่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โกหกคนดูจริงๆคงไม่มีคนมาคอมเมนต์แบบนี้หรอกนะครับผมนะก็มีแต่น้องนั่นแหละที่ทำไม่ได้นะฝากถึงน้องคนนั้นด้วยนะครับผมนะก็ไม่ได้จะมาดราม่าอะไรมันก็ติดค้างในใจอะเนาะ คนมาแบบว่าคอมเมนต์เสียหายๆพี่ก็แบบ เดี๋ยวพี่มาสอนเลยแล้วกันอะ โอเคครับก็กดเหมือนเดิมกดย้อนกลับไปที่โคมนะครับกดลบไปเลยครับ นี่ครับตอนนี้มันก็จะกลายเป็นสีดำแล้วใช่ไหมกดไปที่ follow on IG นะครับถ้าใครไม่มี IG ก็ไม่ต้องติดตามก็ได้แต่ถ้าใครอยากแบบติดตามสนับสนุนผมก็กดได้เลยครับผมกด follow ไปเลยนี่ครับ นี่ฮะก็ follow ไปได้นะครับผมใครไม่ follow ก็แล้วแต่นะครับก็กดย้อนกลับได้เลยครับ เหมือนเดิมก็ลบทิ้งไปฮะนี่ครับตอนนี้มันก็เป็นสีดำ3อันแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเป็น unlock progress มาละ3อันกด unlock link สีเขียวเนี่ยเห็นไหมสีเขียวเนี่ยตรงกลางจอครับผมกดไปเลยครับ กดไปเลยโอเค แล้วก็อ่านชื่อตรงนี้นิดนึงเนี่ยว่ามันเป็นmanoknapula MENU MOD หรือเปล่านะสำหรับช่องสำหรับ คลิปที่มันเป็น MENU MOD นะครับเราก็จะโหลดของ MENU MOD นะมันจะชื่อแตกต่างกันนะดูด้วยเนี่ยผมเผื่อ พี่ใส่ลิงก์ผิดอะไรอย่างนี้ก็สามารถบอกกันได้นะครับเนี่ยพอกดมา unlock link ใช่ไหมมันก็มีให้เนี่ย แล้วน้องคนที่บอกว่า โกหกคนดูแบบไม่พอกดติดตามแล้วไม่มีลิงก์นี่มันมีเนี่ยมันมีฮัลโหล เนี่ยครับผม พี่ก็งงมากเลยเฮ้ย มันอะไรขนาดนั้นนะโอเคเราก็กดโหลดไปเลยนะ พี่ไม่เคยโกหกคนดูนะครับน้องๆนี่ครับแล้วก็ ไฟล์เป็นอันตรายก็ไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่เป็นไรหรอกครับเพราะพี่โปรมาเป็นประมาณ50 ปีแล้วนะครับผมกดดาวน์โหลดต่อไปได้เลย นะครับแล้วก็กดไปดูรายละเอียดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอโหลดเสร็จก่อนแล้วกันค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับตอนนี้มันก็จะเสร็จแล้วนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเหลือวิหนึ่งโอเคตอนนี้มันก็เสร็จแล้วนะครับมันดาวน์โหลดไม่นานประมาณ106 เมกเองนะครับผมเราก็กดติดตั้งไปเลยครับผม กดติดตั้งไปเลยครับ แบบนี่คือสอนแบบโคตรละเอียดในช่อง GOLFMINITV นะครับแต่ตอนนี้ช่อง GolfMini X2 จะมาสอนโหลดนะครับผมโอ้โหก็คือกดเปิดได้เลยนะตอนนี้ นะกดเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมครับมันเด้งมาหน้านี้ใช่ไหม แสดงทับแอปอื่นๆนะครับดูข้างบนนะครับผมเราตอนนี้เราก็เลื่อนหาเกมก่อนนะครับ มันเป็นตัว MENU MOD ครับต้องทำแบบนี้ทุกอย่างนะครับ ผมโอเคก็กดย้อนกลับไปเลย2ที3ทีนี้ครับ โอเคตอนนี้มันก็มาแล้วนะครับตอนนี้ MENU MOD ก็ขึ้นแล้วเรากดเปิดไปเลยฮะ กดเปิดไปเลย กดเปิดมาครับจังหวะนี้กดรอ loading สักครู่หนึ่งครับเป็นตัวเกมฝรั่งนะอย่างตามชื่อคลิปเลยครับ Loading สักครู่หนึ่งอันนี้แบบไม่มีการตัดต่อเลยนะช่องนี้ตึงจัด โหเสียงดังครับ ประเทศไทย เป็นไง สวัสดีด้วย เดิมพันทั้งหมด โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมีเกมอะไรก็จะมาสอนโหลดในช่องนี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยครับผม
เป็นในเธอได้ทุกอย่างที่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งแต่เธอก็ที่ได้ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.